สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์ แอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ รับประกอบ Power Amp นะครับ รับโม Power Amp นะครับ หรือใครจะมี Power ที่พังอยู่แล้วนะครับ อยากมาโมอัปเกรดนะครับ หรือ อยากจะเอามาเดินระบบใหม่นะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอ Power Amp อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเคลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเคลมนะ เนื่องจากแท่นนี้นะครับผมจัดส่งไปหาลูกค้าแล้วนะครับ แต่มัน มี การผิดพลาดนะครับด้านขนส่งนะครับทำให้บอร์ด ชุดโมดูลนะครับหรือบอร์ดค่าดีเราเนี่ยมันมีปัญหานะครับมันแตกนะครับ จึงทำให้นะครับมันดังแค่ข้างเดียวนะครับ อ่ามันดังแค่ข้างเดียว แล้วก็ลูกค้าส่งบอร์ดกลับมาหาผมอีกนะครับแล้วก็มาให้ตรวจเช็คแล้วก็มันดังปกติทั้งสองข้างแล้วเราส่งกลับไปหาคุณลูกค้าอีกนะครับ อ่าพอลูกค้าไปต่อมันก็ไม่ดังอีกนะครับ <laughs> โอเคก็ก็ผมก็พอจะทราบสาเหตุแล้วแหละผมก็เลยให้ลูกค้าส่งกลับมาหาผมนะครับ พอลูกค้าส่งกลับมาหาผมนะครับมัน ยับเลยนะครับ อ่าชุดคาดดีก็แตกเยอะกว่าเดิมนะครับหม้อแปลงก็ฐานยึดฉีกนะครับ แหลกไม้ก็แตกนะครับเอาไม่อยู่เลยนะครับคาปาก็ อ่า มีขามันหลุดมันหลวมนะครับผมก็ต้องตรวจเช็คให้ใหม่นะครับตัวนี้เนาะนี่ครับ ปรากฏว่าหม้อแปลงนะครับผมถอด อี ไอ ออกนะครับผมลงหม้อ ซี เอ ไม่ใช่ C คอสิเป็นเทอรอยนะครับเทอรอยขนาด สิบห้า แอมป์นะครับใส่ให้ใหม่นะครับ ชุดภาคจ่ายไฟนะครับผมก็บัดกรีให้ใหม่แล้วก็ cable tie นะครับ รัดให้มันอยู่ทรงนะครับจริงๆแล้วเราเอากาวยิงก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีกาวเนาะนะครับ แล้วก็เราจะเสริมนะครับ เสริมตัว switching นะครับสิบ แอมป์นะครับ switching สิบ แอมป์นะครับเราเอามาเลี้ยงนะครับ ชุดพัดลมนะครับแล้วก็ ชุด protect ลำโพงนะครับ ที่มันมีปัญหาจริงๆแล้วที่ผมส่งบอร์ดไปรอบสองเนี่ยบอร์ดมันใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าแต่ป้องกันลำโพงมันไม่ on ไม่ทำงานนะครับมันก็เลย ไม่ดังหนึ่งข้างนะครับสาเหตุเนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนลูกค้าส่งกลับมาผมที่มันแตกนะครับมันไม่ดังจริงๆเลยนะครับมันแตกเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวพามาชมนะครับรายละเอียดด้านในกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับแก้ไขตรงไหนไปบ้างนะครับ ส่วนค่าทำค่าอะไรผมคิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาชี้แจงกันนะครับไปทีละ step เนาะนะครับโอเคมาดูกันครับ ดีนะครับตัวนี้ก็ soft start เหมือนเดิมนะครับ soft start อ่าขนาดสามสิบแอมป์นะครับตัวนี้เป็นหม้อเทอรอยนะครับหม้อเทอรอยลูกเอฟเลยครับลูกใหญ่มากนะครับนี่ใหญ่กว่ามือเราอีกนะครับลูกใหญ่สิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้นะสูงนะครับลงกล่อง สี่จุดห้า พอดีเลยนะครับ นี่นะครับภาคจ่ายไฟนะครับพอเอา cable tie รัดรอบแล้วก็ ยิงกาวไปนิดนึงนะครับให้มันมั่นคงแน่นหนานะครับตัวนี้ switching เราเสริมไปให้นะครับเพราะว่าแหล่งจ่ายตัวนี้มันเป็นไฟไฟสูงนะครับ จึงไม่สามารถมาเลี้ยงพัดลมได้แล้วก็เลี้ยงชุดรีเลย์ได้นะครับ ตัวนี้ขนาดสิบแอมป์นะครับใช้สิบแอมป์ก็พอดีแล้วนะครับพัดลมสองตัวนะครับ เลยก็ ตัวนี้เราเสริมให้นะครับเราเสริมให้ ข้างที่มันมีปัญหานะครับเราเสริมให้นะครับอ่า แล้วก็ขนาน contact นะครับ อ่าให้มันเป็นยี่สิบแอมป์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับตัวนี้ก็มันถามว่ารีเลย์มันทำงานไม่ทำงานครับแต่มันจะผิดพลาดด้านวงจรมันนิดนึงนะครับอ่าผมก็ไม่มีอะไรเช็คให้เลยนะครับตัวนี้ก็แก้นะครับหน้างานไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ การ test การใช้งานอะไรต่างๆผมก็ test เรียบร้อยแล้วเนาะผ่านเรียบร้อยแล้วแจ้งลูกค้าอะไรหมดแล้วนะนะครับ ส่วนชุดบอร์ดตัวนี้ผมก็แก้ไขนะครับ อ่าลายวงจรนะครับแก้ไขระบบนะครับ ก็ถือว่าอาการหนักพอสมควรนะครับเนื่องจากมัน มีปัญหาตอนที่ลูกค้าส่งมานะครับขนาดแรกยังเอาไม่อยู่นะครับเป็นคนส่ง อาจจะแจ้งดีไหมอ่ะ <laughs> คนส่งสีส้มอ่ะคนส่งสีส้มนะครับ ก็ยับเลยนะฮะยับเลยนะครับมาดูกันตรงที่แตกตรงมุมนี้หนึ่งจุดนะครับตัวนี้หนึ่งจุดนะฮะอันนี้รอยแตกตอนส่งไปหาลูกค้านะนะครับ ส่วนรอยแตกที่ลูกค้าส่งมานะครับ จะมีตรงนี้หนึ่งจุดนะเนี่ย มันจะแตกมานี่เลยนะครับมันจะแตกมานี่เลยนะมาถึงตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ตรงมุมนี้นะครับแตกมาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็แตกนะครับมานี่เลยนะฮะแตกเยอะนะครับแตกเยอะมากนะครับตัวนี้เราเดินระบบไฟนะครับระบบสายนะครับให้มันถึงกันนะครับ อ่าก็จำหลายหลายวงจรเยอะเลยนี่แหละนะครับถ้าเราเอาชุด พี ซี บี ลงไปยึดน็อตด้านล่าง ไม่รอดนะครับไม่รอด ผมจึงแก้ไขนะครับแก้ไขก็คือเอาชุด heatsink ตัวใหญ่เนี่ยยึดกับโครงเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับปกติเหมือนเดิมนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์ไปสั่ง พี ซี บี มาเพิ่มอีกนะครับ พี ซี บี ค่าดีก็ราคาหนักนะครับ สองร้อย สามร้อยเลยแหละนะครับยังไม่รวมค่าจัดทำด้วยนะครับ อ่าผมก็เลยแก้ไขประมาณนี้ให้ลูกค้านะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็จะมีเสียตังค์ตรงที่อ่าชุด switching แล้วก็รีเลย์ตัวละร้อยกว่าบาทเองนะครับ หม้อแปลงนะครับผมสลับให้ฟรีนะผมเปลี่ยนให้ฟรีนะนะครับเนื่องจากของเดิมฐานมันฉีกนะครับฐานมันฉีกเดี๋ยวผมจะไปแก้แก้ไขเอานะครับ กล่องก็ด้านล่างมันจะเบี้ยวนะครับกล่องด้านล่างตรงนี้นะตอนนี้ผมผมเริ่มเก็บงานแล้วแต่แต่มันไม่เข้าทรงสักเท่าไหร่เพราะมันเบี้ยวมาเยอะนะครับคุณพี่นะนี่ครับตัวนี้ชี้แจงตามจริงไม่ปกปิดนะครับ ส่วนชุดด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ อ่ายังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับเป็น balance ไอ ซี นะครับเป็น สเตอริโอนะครับไม่สามารถกดลิงก์ได้นะนะครับแยกซ้ายขวาเอาเนาะนะครับ สาย clean ก็ยังคงของเดิมอยู่แต่การเดินระบบสายเนี่ยนะครับผมเอาสายใหม่เดินให้นะครับการเดินระบบสายงานช่างอะไรของผมต่างๆถ้าเป็นลูกค้าเดิมของผมผมไม่คิดตังค์สักบาทนะครับคุณพี่นะนะครับตัวนี้ไม่คิดตังค์เลยนะครับผมคิดแค่ค่าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ก็ประมาณสามร้อยนิดๆนะครับสองตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับที่เหลือผมไม่ได้คิดเลยนะครับคิดแค่ค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งกับลูกค้า ออกเองนะครับลูกค้าออกเองนะครับ ค่าตรวจเช็คผมไม่เอาสักบาทนะครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าเดิมที่สั่งจากผมมานะครับผม เข้าใจนะครับมันไม่มีใครอยากให้มันมีปัญหาหรอกครับเรื่องการขนส่งนะครับ ตอนผมส่งไปมันก็มีปัญหานะครับพอลูกค้าส่งกลับมามันมีปัญหาเยอะตอนนี้ผมเข้าใจครับผมเข้าใจนะฮะ ก็แก้ไขระบบให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเรามา อ่ามาชมนะครับตอน on power กันดีกว่านะครับเดี๋ยวสักครู่เนาะผมเดินระบบสายไฟต่อปลั๊กแป๊บนึงนะฮะ เรามาชมการ on เครื่องกันนะครับเปิดสวิตช์เลยนะ อ่า โอเคนะครับ อ่าชุด ชุดรีเลย์นะครับรีเลย์ในแท่นมันจะ on ด้วยกันเกือบสี่ครั้งเลยนะครับ ชุดแรกก็คือหนึ่งเป็นชุด soft start นะครับมันจะ on รีเลย์จะอ่าทำงานเสียงมีเสียงหนึ่งครั้งแก๊กๆนะครับ ชุดที่สองกับชุดที่สามนะครับมันจะเป็นชุดรีเลย์ที่ชุดจ่ายไฟนะครับรีเลย์มันก็จะทำงานอีกนะครับ สองครั้งแต๊กแต๊กแต๊กนี่ครับแล้วก็ชุดที่สามก็คือชุดที่เราเสริมไปใส่ที่มันป้องกันลำโพงไม่ on ไม่ทำงานนะครับก็ แต๊กๆอีกหนึ่งครั้งนี่ครับตัวนี้เป็นไฟโชว์หน้าแท่นนะครับ ไฟวิ่งไม่มีเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะการใช้งาน ส่วนคลิปเสียงนะครับคลิปเสียงก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับอยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเอามาแปะไว้นะครับแต่ท่านนี้ก็อาจจะไม่ได้ test ยาวมากนะนะครับ test คร่าวๆนะครับ test คร่าวๆเพราะว่างานมันยุ่งมากนะครับ ก็ประมาณเพลงหนึ่งเนาะประมาณเพลงหนึ่งแล้วก็จะตัดคลิปจบไปเลยนะครับ ปิดเปิด power ก็ไม่มีกระชากนะครับไม่มีปูป้าออกลำโพงนะครับไม่มีจีไม่มีฮัมอะไรทั้งสิ้นนะใช้งานปกติเหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้านะ แล้วก็มาปิดเครื่องกันนะครับ ปิดเครื่องก็ตัดการทำงานโดยนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะสั่งทำบ้างอยากจะโมบ้างนะครับก็ สอบถามได้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม นะครับ ย้ำนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์สามสามห้าสาม นะครับ ผมอยู่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ ใครอยากสั่งรุ่นใหญ่ๆนะครับ อยู่ละแวกใกล้ๆ สามารถมารับเองได้นะครับ ผมจะผลิตรุ่นใหญ่ให้นะ ถ้าจะสั่งนะครับ แต่ถ้าให้จัดส่งนะครับอขอเป็นรุ่นประมาณ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์นี่ขอเป็น class D นะครับ ถ้าเป็น class เอ บี เดี๋ยวมันมีปัญหามัน <laughs> มันไปกันใหญ่เลยนะครับ ผมยังคัด ขนส่งยังไม่ได้เลยนะครับกำลังติดต่อกับนิ่มอยู่นะครับ ช่วงนี้นะนะครับกำลังติดต่อกับขนส่งนิ่มนะครับ เพราะว่าผมอยู่นอก ตัวเมืองนะครับ มันก็เลยห่างไกลขนส่งนิดนึงนะครับ มันเลยจะยุ่งยากนะครับ ส่วนมากก็มีแต่ขนส่งสีเหลืองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook เนาะผมแจ้งหรือยังนะครับผมก็แจ้งอีกรอบเลยแล้วกัน ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ใครติดตามผมก็จะทราบดีนะครับ อ่าคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นไปได้ก็กดแชร์แบ่งปันให้สมาชิกท่านอื่นได้รับชมด้วยเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังไอกำลังใจนะครับ เป็นแรงใจให้ ผมได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกเนาะ เป็นช่างบ้านๆเรานี่แหละนะครับ ก็หัดประกอบแอมนะครับทำแอมนะครับจำหน่ายนะครับในราคาตามงบนะครับ ราคาเบาๆเริ่มที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนี่ก็ถือว่าเสียง ดีมากๆแล้วนะครับ เก้าร้อย บาทเป็นงานโมเนาะ เป็นงานโมนะครับ เป็นระบบ โมโนนะครับ สเตอริโอเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ของใหม่หมดนะครับ ไม่ใช่มือสองนะ ราคาที่แจ้งนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็คงประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะลากยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะคลิปเสียงให้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงกันเลยครับ
ใจน้ำคือเก่า บ่เครียดบ่ขมใครเจ้า ที่ทิมหาเขาให้เจ้า นั้นไป เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเขา จือเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังหักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ